ป้าพี่น้องฝนตกแรกเข้าป่ากะมีแต่เก็บผักหวานแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้า
ฝนตกใหม่ผักหวานออกเด้อจ้า เข้ามาหลายขนาดเลย เพียเพีย แสดงว่ามันออกก่อนนะนี่แม่นบ่ดา อย่าเอาให้หลายมันมีอยู่ยายติ๋วปลูกอยู่
อะไร
เอาไปเลย
เออเอาอะขอใส่หน่อย
อ๋อโอเค
<laughs> เนี่ยข้างบน
<laughs> เอาใส่น้ำกันเด้อโอเค ฝากไว้โอเค คุณน่ะ พื้นหานะ ใบไม้เต็มนึงทั้งเทิงบ่เห็นฮอด ใบไม้เลย <laughs> พูดได้สองยอด อ๋อ จักย่างแล้วไปแล้วมา แก้หรือว่าคนเอาปะ ใบมันก็จน <laughs> ก็หวานเด้ออันนี้ค่ะพ่อ แม่นเนาะน่าสิแม่นนะแม่นเบิ่งยอดนี่นะ ยอดผักหวานแท้ๆนะ อันนี้ก็ไฟไหม้ออกยอดหลายขนาดเลยอันนี้ เก็บสิคะรออะไร จออย่าเพิ่งตรงนี้ค่ะมันมีต้นผักหวานลายอยู่นะ ไหน โอ้ <laughs> เรากำลังจะมาเบิ่งดอกไม้ ไปไปไปผักหวานใหญ่ ทาก้อนทาก้อน ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น ต้นผักหวานใหญ่ มียอดอยู่บ่ ว่าจะแบบนะบ่มี ธรรมชาติ ใบไม้ร่วง ใช้ต้นผักหวานใหญ่นะ ก็คือเอาก็มาเบิ่งนะรอบนึงค่ะ
ไปอีเจ้าอะไรแต่ก็หวานดิ
อืม
นี่นี่อ่อน
อืม
นี่เขาหวานนี่
เออ
โอ้ หมด เล่นหางหมดเดียว
เออ
เอากูทำไงแย่ทางนี้โก้
โอ้หมดแดงกัด
แฟน
อุปกรณ์แหย่ไข่มดแดง นี่นะจ้า มาแล้วจ้า
นี่ต่ำๆมันคือ เนี่ยมันคือแม่ไข่ นี่ นี่โอ้ ถ้าไม่เข้าไปแบบนั้นนี่มีเจ้า แล้วเดี๋ยวมีถุงมาอยู่ อยู่บนมีเลย
เออแล้วจะนี่สามารถที่แตกมันที่แตกเอาให้ก้อยก่อน
มีถุง
สูง
ว้าวเดียว
อ้าว
หมด
ต้องผักกระเดาได้พี่อ้อ
อ้าว
มีไข่อยู่
ยายบอกที่นี่นั่นค่ะเพิ่นว่าค่ะ
เดี๋ยวนี้ ไปตีบางแล้วเด็กกี่ ที่จะเอาเม็ดมันได้บอก มีแต่เม็ดใส่ลูก
ที่จริงแล้วฮุบมาปล่อยแล้วเนาะ
เออมาปล่อย
เอาบ่จะเอามือ
มาปล่อยผัดความผัดอันมิตรคนไปแง่ของเรา
โอ้ยเด็ดไปเบิดบัดนี้คือบ่ตาย
เออนะจอยเนาะ
คือเด็ดมืด
ต้องเอา
บ่มีผ้าพัน
ทางทำข้างเลยจ้ะ
ข้างล่างน่ะนะข้างล่างจอยข้างล่างอีกนะ หน่วยกล้าตายขนาด
อะไรอยู่บ่ไข่อยู่บ่
หน่วยกล้าตายขนาดเลย มีอยู่ปะ บ่น่ามี
เอามือ
บ่ได้มี
เออ
เอาไปตรง
บ่มีเออ
บ่มีแต่แม่
แสดงว่ามันหักกระเห็นใช่ไหม
มีแต่เม็ดล้วน
กระต่ายเขาอยู่ทางอันนั้นน่ะ มัดถึงอันใต้พ้นเนาะจอยเนาะนี่เลย เออมันมีอันนั้น มันมีไม้ เออ เยี่ยมมาก <laughs>
เอา
โอ้โห
นี่จะไข่เสีย
โอ้ย โอ้ย
อย่าบ่มดยังบ่มด
โอ้ยยังอยู่นะ
แล้วนั่นละเอาเมนั่นนั่นนะ
เออเอาเลยเออเออเออ
ไข่เสียนี่
เสียอย่างใหญ่เลยเสีย
ไข่เสียนี่ก็เต็มแล้วนะ โอ้
โอ้หลายได้หลายได้
โอ้หลายขนาดจาน
เออ
มีคนคือมีคนเกาะใคร
เออ
รถเสียมาได้กู
โอ้โห
เดี๋ยวเสียไหม
โอ้
เร็วๆเอ
บ่บ่บ่เห็นจะบ้านเนี่ย
อ เออเอาเลยเอาเลยเคาะเคาะอย่างเดียว
พอแล้วบ่หมดแล้วบ่ โอ้เลย อย่าอาจารย์มันความน้ำอย่าเชื่อเจือนะ
เอาพอ
โอ้ยนั่งอยู่แต่อ้วนนะ โอ้ยเย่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 
โอ้
โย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 
โอ้
ช่วยห้างมันถูกเอาก็ได้แต่แซ่
เอาไปได้ดอก
พอพอพอ
เดี๋ยวมันความนะ
ยำความมันหมดแล้วมันหมดแล้วยำความเด้ เอาเบิ่งมาบุกผลงานบ่านี่ฮะ
ว่าให้คุยอะไรไปเนี่ย เอาใส่มาเลยบ่
เออ แนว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 
เอาไปบ้างเป็นแฟนนะอาจารย์
เอออยู่หันละอยู่หันละ
โอ้ ให้มาได้ปะเนี่ย
เอาแป้งใส่ถาดก่อน
เออ
บอกกูนะ
มือ
จะเป็นการทอดมดแดงครับเพราะอะไร
ออกมาบอกมันหมด
เอาเงาไปจอยเงาไปหาต่อ
ไม่ใช่เชื้อปะเนี่ย
เงาไปพุ่นเมื่อกี้นี้หมดมันลงแล้วไปเอาทางอื่น
ความลงเลยมา ป้า
เออหลายหลายหลายโอ้ผลงานโอ้โห โอ้จอย
เป็นไปได้ปะเนี่ยโอ้ย
ย้ายที่ย้ายที่ โอ้เฮียมันผู้เฮียมึงนี่
ทุบออกมาแล้ว
ความถ่ายคลิปถ่ายอยู่แต่ทางฟ้าผู้อันมืออยู่ตรงนี้
เปลี่ยนใช่ปะ
จอยเอามือเอาแป้งใส่มือจอยเอาแป้งใส่มือมันจังบ่อนั้น มากำน้ำแน่ จอยกำนี่เพราะมันจังบ่ถึงมือเฮาหานะเวลาเฮาจับน่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ my god โอ้ my god เต็มตาเลยค่ะ
อยากได้แมงอันนี้เด้
เนาะจอยเนาะ
อยากได้เมมันเด้
ถุงละวะ
ถุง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 
ตรงไหน
ถุงมาถุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงมาถุงมา
มาสิเอาอย่างนั้นทำที่อันนั้นจะแปดสิเอา
ได้ยังมันความจะได้ใหญ่ไหม
เออย่างของอันเครือ
นี่
เนาะ
ทำการ
ย่างของเครือย่างของเครือจอยมาเอาแล้วจอยถุงมาถุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ใหญ่แค่บาท
ห่านแล้วจานอยู่เด้อเก็บเอาไว้นะอ๋อ
มาเลย
จักเปลี่ยนจักอย่างบ่จักบ่นี่
โอ้ยเปลี่ยนก็กินได้
อันแม่ใส่ถุงนี่ไหม
กันปอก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  นี่เอาทางขอบมันนี่นะนี่
เออ โอ้ยคัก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 หมดแดง
ที่ขอบใบไม้มา
โอ้ยกันหะกันหน้าบานนี่
โอ้มันยุ่มเข้าไปในเสื้อฉันแล้ว
เออมันเข้าในเสื้อเลย
เต็มเต็ม
โอ้ถ้ามันตึงเธอได้หลายเธอเด้อนี่เนาะ
เออจอย
เออ
เออ
เนาะ
แม่น
นี่นี่
ลุกขึ้นมาทำร้ายกูแทบมันจะ
โอ้โอ้ยกันหน้ากันหน้าโอ้ย
แผนกสลา
เออ เออมันก็อมข้างๆอยู่เนาะเขาก็เอาข้างๆออก โอ้ย อ้อไปกัด สองสามตัวตัวอยู่
งานที่ก็บอกมาแล้วว่าแป้งก็ได้
เออ
เออ เป็นทอดกรอบอยู่วัน มาทอดหมดแดง
เอาหมดแดงมาแล้วก็ทอด
เออ
ทอดโอ้ยขับเฉย
โอ้แม่มันนี่ก็ขักใช้ได้จัง โอ้ดูแม่มันนี่ ขักขนาดแดงจึงครึ่ง
เฮ็ดให้เขาจะอ่อนเขาเรียกมา
ขนาดขนาด
เออ
อีกระเบ้อ
จะได้ใช้สีสงครามมาแล้ว
อย่ามานะ
กูเมย์ยังว่าเออเป็นโควิดนะ
เสียงสูง
ยานนะจี พอแล้วบัดนี้ ตัดปากมันได้หนึ่ง
ที่จริงหาเอาออกผักหวานมันบ่แซ่บมันบ่ส้ม
แม่นแม่น มันดูวิทยาศาสตร์ อ้อมเสียขี้เล็กเสียบ
กัดมองหน่อยกับบอกกัดกัดแต่ได้ตา มองเก้าวันนี้เลย
ส่วนสูงส่วนสูงเอาออกทางบ่ได้
กัดแต่ได้ตามองเก้าอีหลีนะ
ลุงใส่จ้ามันสิแย่
โอ้ยเข้าไปหมดละข้างในนะคะเข้าไปหมด
ให้หมอแย่ มันรวมกันได้อยู่ที่ รวมกันกับอันนี้กับคำมัน
ได้
เดี๋ยว
โอ้ย
เสียงในตากู
เข้าไปในเสื้อเข้าไปในผ้าหมดเลย
ถ้าเอ๊ะจะกลัวส่งอีเปียวมาเนาะ งูอยู่บน ถุงยังมันวะ ลืมบอก แล้วถุงมันใส่อย่าง กูบ่เทอ่าลงเลย
นี่มันเหม็นอยู่บ่น้ำมันอยู่บ่นะ
บอกกูปีนแล้ว
เฮ้ยอ้าแล้วก็ แป้งมันก็ลงไปหลายแล้วไปขบเบื่อเนาะทอด
เขาเป็นยัง
โอ้ย